ก็สวัสดีจอมยุทธทุกท่านนะครับเพราะผม babaplay วันนี้เราอยู่ในเกมหวงอี้แต่มันเป็น Serv ไต้หวันนะครับเพราะว่าผมต้องมาลองดูหน่อย คือเกมเนี้ยผมเคยไปเล่นตั้งแต่มันเปิด ซี บี ที ครั้งแรกที่ไต้หวันแล้ว เหมือนมันจะเปิดไต้หวันก่อนนะ เพราะว่ามันไม่ใช่เกมจากจีนแผ่นดินใหญ่ ผมก็ไปลองแต่ว่าตอนนั้นคือแบบเล่นไปคนเดียวครับ แล้วก็ไม่มีเพื่อนไปเล่นด้วย เล่นอยู่คนเดียวก็เหงาๆ ไม่ได้บันทึกคลิปอะไรมา แต่ตอนนี้มีข่าวว่าทางเปปาร์คเขาจะเอามาเปิด Serv ไทยมีภาษาไทย ดังนั้น ผมเลยต้องมาลองระบบหน่อยคร่าวๆครับเพื่อให้แบบคือเข้าใจหน่อยว่าเกมมันประมาณไหน เพราะว่าผมจำไม่ค่อยได้แล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาลองพร้อมกันเลยดีกว่า เดี๋ยวผมแบบเข้าไปพร้อมกันหลังจากที่ไม่ได้เล่นมานานแล้วครับ คือไม่จำอะไรไม่ได้เลย เดี๋ยวเรามาลองพร้อมกันอ่ะก็ในตัวเกมที่ผมกำลังจะ login เล่นอยู่เนี่ยเป็นตัวเกมเวอร์ชัน พี ซี นะ เพราะว่าหวงอี้เวอร์ชันเนี้ยมีทั้ง mobile และ พี ซี แยกกันนะครับ แต่ว่าตัวละครมาเจอกัน mobile ก็โหลด เอ พี เค ของ mobile ไป ส่วน พี ซี ก็โหลดตัว อี เอ็กซ์ อี ของเขา ก็สามารถที่จะเล่นร่วมกันได้ ภาพถือว่าแบบถือว่าสวยระดับหนึ่งเออเป็นแบบปกติของยุคนี้ประมาณนั้นครับ ไป เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูในตัวเกมดีกว่าพูดเยอะแล้วไปกดอ่าผม login ด้วย Gmail นะครับ สามารถ login ด้วย Gmail Google อะไรก็ได้ เพราะว่ามันเป็นเซิร์ฟไต้หวันมันก็แบบใกล้เคียงกับประเทศเราอะถ้าเป็นจีนแผ่นดินใหญ่มันจะกลายเป็นแบบ login กับ คิว คิว WeChat นี่หลังจากที่เข้าเกมมา ผมก็เจอหน้าตัวละครนี้คือแบบกราฟิกผมถือว่าดีนะ แบบอันนี้ผมปรับสูงสุดเลยนะครับ มันก็เลยทำให้แบบดูแบบคมมาก แต่ว่าหน้าตาตัวละครก็ยังไม่ได้โหดเท่ากับเกมรุ่นพี่ แต่ก็ถือว่ารับได้อะเดี๋ยวผมลองเลือกทรงผมนี่หน่อยให้มันเป็นจอมยุทธนะครับ อันนี้ก็อันนี้มันเหมือนเป็นอนิเมะเรื่องอะไรสักอย่าง อันนี้เหมือนจอมยุทธสุดฮะเนี่ยเออเหมือนจอมยุทธสุด ผมจะไม่ปรับอะไรแล้วกันนะ เพราะว่าผมไม่มีหัวด้านนี้คือผมชอบเอาอะไรที่มันแบบเดิมๆอ่ะไปเลย เพราะว่าผมจะเน้นแต่ระบบเกมเท่านั้น ผมไม่ค่อยเน้นทำหน้าตาให้มันหล่อหรือสวยอะไรเป็นพิเศษนะ เพราะว่าเวลาผมเล่นนะตัวละครผมมันเท่ากับสองนิ้วเองอ่ะในหน้าจอ แต่ว่าบางคนเขาก็แบบซีเรียสเรื่องนี้นะ เพราะจะมีแบบไปถ่ายรูปสายถ่ายรูปอะไรนี้ก็ต้องปรับหน้าตาให้มันดูดี มันแล้วแต่คนโอเค ผมจะลองกดคร่าวๆนะครับ เพราะว่าไหนก็ไหนแล้วก็คือเข้ามาในหน้าเลือกตัวละครแล้วก็ลองกดซะหน่อยอ่ะว่ามันมีอะไรให้เลือกบ้างนี่นี่ซูมใกล้ๆ โมเดลผมบอกก่อนเลยว่ามันอยู่ในระดับกลางๆนะเออผมจะไม่แบบอวยมากแล้วกันจะพูดความจริง มันก็อยู่ในระดับกลางๆที่พอรับได้ ก็คือเป็นแบบเป็นเกมสามมิติแต่ว่าเรื่องโมเดลอะไรเนี่ยถ้าอยู่ระดับกลางๆ เรามาดูระบบการเล่นดีกว่า เพราะว่าเกมเนี้ยระบบการเล่นผมพูดก่อนนะครับ มันไม่เหมือนเกมกำลังภายในทั่วไปนะ ที่เวลาเราเกิดมาปุ๊บมันจะต้องเลือกสำนักใช่ไหมว่าเราจะเป็นบูตึงหัวซานเส้าหลิน แต่เกมเนี้ยเราเป็นเราครับก็คือเราเป็นตัวเราแต่คัมภีร์วิชา แล้วก็พวกอาวุธอ่ะเราต้องไปหาในเกม แล้วก็เมื่อไหร่เราใช้อาวุธชิ้นนี้คัมภีร์ต่างๆ ก็ต้อง relate กับอาวุธนั้นด้วยนะ ผมคิดว่าประมาณนั้นเพราะผมจำได้คร่าวๆนะครับตอนผมไปเล่นไต้หวันเมื่อตอนมัน ซี บี ที หรือว่าตอนมัน open ครั้งแรกอ่ะ เอ่อประมาณนี้มันจะเป็นแนวฟาร์มมอนก็คือใครที่ชอบแนวแบบฟาร์มมอนปล่อยบอทอะไรประมาณนี้แล้วก็ไม่จำเจในวิชาประมาณว่าเป็นบูตึงบูตึงยาวจนจบแล้วก็ไม่รู้จะเปลี่ยนกลับมานู่นนี่นั่นยังไงเพราะว่าวิธีการเปลี่ยนอาชีพไปมาบางเกมก็ยุ่งยากบางเกมก็ไม่มีแต่เกมเนี้ยเหมือนมันอยู่ที่อาวุธเราแล้วก็คัมภีร์ต่างๆเราไปหาเองดังนั้นเดี๋ยวเรามาลองกันเอออันนี้ผมกดหน้าตาให้ดูก่อนระหว่างอยู่ในหน้าสร้างตัวละครก็เลยพูดระบบเกมคร่าวๆที่ผมนึกได้นะอาจจะไม่ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่าผมจำไม่ค่อยได้แล้วแต่เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปเล่นแล้วก็เดี๋ยวไล่ระบบกันแบบคร่าวๆจะได้แบบรู้ก่อนแบบก่อนที่จะมา Serv ไทยแต่ว่าผมไม่อยากทำไกด์อะไรต่างๆครับเหมือนจะเป็นการ spoil แล้วก็อยากให้ไปงมระบบใน Serv ไทยเลยคือไปเล่น Serv ไทยเลยเพราะมันมีภาษาไทยจะได้ไปเรียนรู้ใหม่แต่ผมบอกเลยว่าระบบตัวเกมอ่ะมันจะไม่ค่อยเหมือนเกมทั่วไปครับมันจะมีเอกลักษณ์บางอย่างของ เอฟ ซี หวงอี้เออถ้าใครเป็น เอฟ ซี หวงอี้ก็จะประมาณนี้อ่ะแต่ว่าเดี๋ยวเรากลับเข้ามาในฟังก์ชันตัวละครครับไม่งั้นผมจะพูดไปเรื่อยพูดด่าไปเรื่อยครับมันมันก็แบบเกี่ยวกับเกมแหละแต่มันจะพูดแบบคืออยู่หน้าเลือกตัวละครแต่มึงไปพูดเรื่องระบบอะไรมันเหมือนแบบมันไม่ถูกจังหวะและเวลาแต่ว่าประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเรากลับเข้ามาหน้าเลือกตัวละครครับเดี๋ยวระบบเดี๋ยวเราไปว่ากันเดี๋ยวเราไปแบบไล่ระบบไปเล่นกันคร่าวๆนะไม่เอาละเอียดหรอกเอาคร่าวๆอ่ะอันนี้คือปรับหน้าตาผมจะไม่ปรับเลยเพราะว่าถ้าปรับแล้วมันเละมากมันจะแบบ จากหน้าคนกลายเป็นหน้าแบบดูไม่ได้เออผมก็จะแค่ให้เพื่อนๆดูว่ามันปรับรายละเอียดได้เยอะมากตรงนี้แล้วก็มี preset default มาสี่อันก็แล้วแต่ครับอันนี้น่าจะเป็นทรงผมอ่าเป็นสีทรงผมก็เอาเป็นสีแดงๆหน่อยแล้วกันแล้วก็มีชุดให้เลือกชุดอ้าวทำไมมีชุดเดียวเนี่ยอ่ะอ๋อปรับแค่สีอ่ะเดี๋ยวผมลองดูนะ อ๋อปรับสีครับเดี๋ยวผมจะเอาสีดำเลยได้ไหมมันมีแบบสีดำผมชอบสีดำนะแบบดำทึบไปเลยอ่ะมันดูดิอ่านี่จากสีแบบแปลกๆดูหล่อขึ้นมาเลยครับเนี่ยแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นปรับผิวตัวละครมั้งเนี่ยอืมอันนี้ก็กลายเป็นคุณโจอี้ไปเอาเป็นธรรมดาแล้วกันเอาเป็น default มันแต่ว่าชุดสีดำผมว่ามันดูเท่เอาตรงๆนะธีมเนี่ยมันเป็นธีมแนวที่แบบไม่ค่อยมีมันเป็นแนวแบบเขาเรียกว่าอะไรอะกำลังภายในผสมแบบเขาเรียกว่าเทคโนโลยีมันแบบย้อนเวลาได้เจาะอดีตอะไรมันแบบเอาง่ายๆมันเป็นธีมใหม่ครับส่วนใหญ่อะกำลังภายในมันจะไปแฟนตาซีไปประมาณว่าเทพเซียนสัตว์เทพอะไรประมาณนี้แล้วก็ดั้งเดิมก็คืออย่างเช่นมูนไลท์เบดพี่ชออดีมเจียงหูหรือว่ากระบี่เย้ยเนี่ยแต่มันจะมีแฟนตาซีนึงแต่ไอเนี้ยมันเป็นกำลังภายในผสมเทคโนโลยีคือประมาณผสมแบบอารมณ์เหมือนแบบหนังไซไฟอะไรประมาณนี้ดูจากชุดเขาชุดเขาอ่ะผมมองครั้งแรกแม่งเหมือนกับไอรอนแมนคือแบบถ้าเอาหัวแบบไอรอนแมนมาใส่คือมึงไอรอนแมนเลยแต่นี่ไม่ใช่ครับมันเป็นชุดย้อนเวลาที่แบบอนาคตหน่อยโอเคเดี๋ยวเรามาตั้งชื่อกันหลังจากที่เราแบบชมระบบเบื้องต้นไปแล้วอ่ะเรากดสุ่มเลยครับเราไม่ต้องแบบซีเรียสจริงจังตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวผมไปเล่น Serv ไทยแน่นอนตรงนี้ก็แค่มาลองระบบดังนั้นสุ่มไปเลยเนี่ยสุ่มสุ่มอะไรก็ได้แล้วก็กดไปอ่านี่คือเข้าไปในเกมแล้วตุ๊ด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 เป็นหุ่นยนต์มากนี่ดูฉากนี้โอ้โห ผมนึกว่าผมเล่นเกมกันดั้มดู อันนี้ผมขอดูหน่อยนะเพราะว่าผมลืมแล้วว่ามันเป็นยังไงเนี่ยเหมือนตัวเอกเรามันจะย้อนเวลาครับประมาณว่าเขาจะไปแก้ไขอดีตอะไรบางอย่างเพื่อมันน่าจะกระทบต่อโลกแบบอนาคตเขาเลยต้องย้อนเวลากลับไปแบบแก้ไขนะประมาณนี้นี่ นี่คือยุคปัจจุบันของเรานะที่มันล้ำมากๆแล้วอะแต่เดี๋ยวเขาจะย้อนไปยุคแบบอดีตเลยอะยุคแบบมีกำลังภายใน อ่ะอันนี้เดี๋ยวผมข้ามดีกว่านะ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าระบบเขาสอนอะไร แต่รู้สึกว่าการตอบคำถามของเรามันมีความเกี่ยวเนื่องกับเนื้อเรื่อง แล้วก็เกมนี้ผมบอกอีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่สายแบบเสพเนื้อเรื่องนะ มาเสพได้ครับ เพราะว่ามันเป็นแนวที่อ้างอิงมาจากนิยาย และก็ถือว่าดีนะนิยายเรื่องนี้ แต่ผมไม่ได้อ่านนะ แต่รู้สึกว่าขึ้นหิ้งเหมือนกัน ถือว่าดีเหมือนกัน ดังนั้นใครที่เสพเนื้อเรื่องแล้วก็อยากประมาณว่าแบบเคยอ่านนิยาย แล้วก็อยากจะรู้ว่าเขาจะตีความยังไงจากตัวอักษรให้เป็นเกม ก็เดี๋ยวลองมาเล่นหวงอี้กัน จะได้แบบว่าเห็นจินตนาการแบบสามมิติ แล้วก็แบบรับรู้อารมณ์ว่าจากตัวหนังสือนี่แหละ พอเวลามันถ่ายทอดมาเป็นโมเดลสามมิติการต่อสู้ฉากต่างๆ มันจะแบบอลังการแค่ไหน ตรงนี้ผมขอกดข้ามนะครับ เพราะว่าเนื้อเรื่องอย่างที่บอกมันมีความเกี่ยวโยงด้วย ผมรู้สึก เพราะว่าถ้าเราตอบนี้เส้นทางเนื้อเรื่องมันก็แตกแขนงไปนู่นไปนี่ ดังนั้นผมขอข้ามเผื่อมันจะแบบ safe safe อ่ะอ่ะเนี่ยยังไงมันก็บังคับให้ผมตอบแล้วผมก็ไม่รู้ว่าจะตอบอะไร ดังนั้นผมมั่วๆข้อหนึ่งยาวๆไปก่อนแล้วอ่ะเดี๋ยวข้ามไปเนี่ยข้อหนึ่งยาวๆเลยนะเขาก็ด็อกเตอร์เขาจะย้อนเวลาเราไปครับนี่ นี่ มันไฮเทคมากนะ อารมณ์เหมือนดูเรื่องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มาเวลเอาแนวแนวตรงนี้เหมือนกับกราฟิกของ Marvel Future Fight อ่ะ Marvel Future Revolution อะไรสักอย่างที่เพิ่งเปิดแบบเกมที่เพิ่งเปิดไปคล้ายๆกันเลยครับเนี่ยอ่ะผมข้ามครับตอบมั่วนะเนี่ยแล้วก็มันจะมีแบบค่าความแบบซื่อสัตย์ เจ้าเล่ห์อะไรแบบนี้เหมือนเกมอื่นๆทั่วไปที่เพิ่มในตัวละครเราครับแล้วก็ค่าพวกนี้มันจะมีผลกับ เอ็น พี ซี หรือว่าการทำอะไรกับ เอ็น พี ซี ในเกมแน่นอนเอออันนี้ผมตอบมั่วๆไปส่วน cutscene ที่มันเป็นหนังแบบนี้เดี๋ยวผมดูนิดนึงครับมันก็แบบได้แบบอารมณ์อรรถรสนะเออมีเข้ายานยานลำนี้เราจะย้อนเวลาไปครับเป็นยานย้อนเวลาสักพักเดี๋ยวยานลำนี้จะมีปัญหาแล้วเราจะติดอยู่ในยุคยุคหนึ่งเราต้องหาวิธีกลับมาคืนโลกครับรู้สึกกลับมาโลกปัจจุบันอ่ะเออนี่คือยานย้อนเวลาของเรานะนี่โคตรเท่ดูดิ คือเหมือนผมเปลี่ยนแนวเกมเล่นน่ะคือแบบผมไม่ค่อยได้เล่นเกมแนวเทคโนโลยีแบบนี้นะแต่รู้แต่ก็ติดตามอยู่แต่ว่า มันก็เท่ของมันอีกแบบนะอารมณ์เหมือนกันดั้มอารมณ์เหมือนแบบ เทคโนโลยีสุดๆครับนี่มีปล่อยจรวดอืม อืมย้อนเวลามาแล้ว ตืดตืดน่าจะมีอะไรบางอย่างครับขัดข้องขัดข้องตาม step หนังฮอลลีวูดเออ แล้วก็ข้ามนะอ่านไม่ออกกูไม่รู้เรื่องอ่ะย้อนมาถึงยุคเขาเรียกว่าอดีตแล้วครับเป็นยุคแบบราชวงศ์อะไรสักอย่างที่เขาบอกว่า เอ็ก เอ็ก เอ็กซ์ คืออยากอ่านเนื้อเรื่องเหมือนกันนี่ รู้สึกว่าตัวเกมจะเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะเพราะว่าผมจำได้ว่าตอนย้อนบางทีมันจะไปอยู่ในเมืองแต่นี่คือเหมือนไปอยู่ในป่าอะไรสักอย่างอ่ะเดี๋ยวผมข้ามไปแล้วกันนี่เขาจะสอนนี่คือ quest ครับ quest เริ่มต้นกราฟิกก็ถือว่าสวยนะรับได้เออประมาณว่ามันเป็นแนวแบบมุมมองข้างบนอะฟาร์มมอนเนี่ยมีวิชามาด้วยนะรู้สึกอ่ะเดี๋ยวผมข้ามไปนะนี่ไปช่วยผู้หญิงก่อนก็คือไปช่วยชาวบ้านทำ quest แบบจิปาถะนู่นนี่นั่นนะส่วนอันนี้เขาน่าจะสอนระบบเกมครับอ่ะเดี๋ยวผมไม่รู้นะลองกดอ่ะก็คือน่าจะใส่ยาแหละผมเดาเลยเดาแบบแบบไร้สมองเลยผมว่าน่าจะระบบใส่ยาเออคิดง่ายๆเอาวิ่งไปอ่ะก็ถ้าเราคลิกเนี่ยเหมือนเราคลิกที่ พื้นเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับบังคับตัวละครไปนะ แต่เราก็สามารถกด W D S R A อะไรได้นะ เหมือนแบบบังคับด้วยคีย์บอร์ด แต่ว่าคลิกแบบนี้ดีกว่า เพราะว่าเกมมันถูกออกแบบมาให้เหมือนจะคลิกแบบนี้นะ แบบสู้กันประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวลองไปทำ quest หนึ่งก่อนอ่ะแล้วก็คลิกหมุนได้นะ นี่นี่มีมอนให้ตีเห็นไหมอ่านี่เดี๋ยวเขาสอนเราใช้ skill นะครับ นี่ skill อันนี้ผมไม่แน่ใจระบบอะไรเหมือนชาร์จพลังเหรอ เดี๋ยวผมขอแปลแป๊บหนึ่งนะครับว่ามันคือระบบอะไรเนี่ยอ่ะจากที่ไปแปลมานะครับเหมือนมันเป็นแบบชาร์จพลังอะไรสักอย่างเนี่ยแบบต้องกดไว้อ่ะแล้วก็อ่ะมีปุ่มโจมตีปกติแล้วก็ skill ครับนี่ skill เหมือนเขาให้ skill เรามาครบเลยนะ มันก็ดูแบบเออเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นเกมแนวฟาร์มครับอ่ะลองกดนี้ครั้งหนึ่งครับมันจะมีพลังเนี่ยเหมือนเราต้องแบบชาร์จพลังเพื่อที่จะตีอ่ะแล้วก็ได้พลังอะไรสักอย่าง ผมก็ยังไม่เข้าใจระบบมันนะ แต่ระบบมันแปลกใหม่มากเกมนี้ มันมันไม่เหมือนระบบเกมทั่วไปอ่ะมันเป็นแนวแบบ เหมือนย้อนยุคหน่อยอ่ะแนวแบบเกมเก่าๆแต่ว่าคงความคลาสสิกของหวงอี้อ่ะแต่ว่ารูปแบบการเล่นมันแปลกๆมาก ผมต้องมาเรียนรู้เนี่ยผมเลยต้องมาลองอ่ะเนี่ยมันก็ฟาร์มเนี้ยปึงปังปึงปังอ่ะอันนี้ผมจะใช้ skill นี้ไงเนี่ยเหมือนต้องคลิกตรงนี้ตลอดเลยนะอ่ะแล้วก็อันนี้นะกดอ๋อแบบนี้เหรอผมผมไม่เข้าใจการต่อสู้มันนะอันนี้คืออะไร skill เหมือนกันเลยอ๋อมันคือการสลับเซตวิชาเนี่ยเซตวิชาเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมว่าเซตวิชามันเปลี่ยน ถ้าแบบเนี้ยอารมณ์มันจะเหมือนกับเกม Sword of Shadow หรือว่า Age of Wushu Mobile นะที่เราสามารถที่จะมีหลายเซตวิชาเนี่ยน่าจะเป็นหลายเซตวิชาอ่ะตรงนี้ลองเลื่อนนะเนี่ยเห็นไหมคือเกมเนี้ยเราสามารถมีหลายเซตวิชาตามคัมภีร์แล้วก็แบบเขาเรียกว่าสลับไปมาแบบสู้กันได้หลากหลายมากนะดูนะจังหวะเออเนี่ยผมสลับเซตวิชา แต่ผมไม่แน่ใจว่าจะใช้ skill ตรงนี้ยังไงนะแบบสลับเซตวิชาเนี่ยชาร์จเหรอกดแช่หรือเปล่าเดี๋ยวผมไม่แน่ใจเนี่ยคือแบบยังงงอ่ะผมจะใช้ skill ยังไงแต่ว่ารู้สึกว่าผมสลับแบบเนี้ยอ่าเพื่อนๆดูใหม่นะเหมือนผมจะสลับเซตวิชาแล้วตรงนี้มันจะเปลี่ยนเป็นอาวุธต่างๆดูนะเนี่ยเหมือนกระบี่อันนี้เมื่อกี้ดาบอ่าแล้วก็อันนี้เป็นหมัดเห็นไหมมันจะเปลี่ยนเป็นหมัดอ่าอันนี้เป็นทวนเป็นหอกอะไรประมาณนี้ แล้วก็มันมีอ่า mana นะผมเรียกว่า mana แล้วกัน เพื่อที่จะใช้ skill มั้งอันนี้ผมไม่แน่ใจนี่ผมจะลองสลับให้เพื่อนดูเนี่ยเป็นกระบอง อันนี้เป็นอะไรเนี่ยอันนี้กดไม่ได้เลยหรือเป็นท่า ulti ผมไม่แน่ใจมันงงๆกับระบบมัน แต่ว่าตอนนี้เหมือนเราจะมีสี่เซตวิชานะเออสี่เซตวิชา ส่วนอันนี้ไม่รู้เป็นท่าอะไรครับ เหมือนแบบเนี่ยกดแช่ได้ครับมันก็จะตีไปอ่ะเดี๋ยวผมลองกดนี้นะดูนะกดนี้ คือมันจะอิง stamina ด้วยนะคือมันเราต้องมี stamina ด้วยนะไม่งั้นเรากดเซตวิชาไม่ได้เนี่ย คือผมไม่แน่ใจว่าต้องกดอะไรคืองงเหมือนกันตอนนี้คือแบบงงเหมือนเพื่อนๆเลยมันเป็นภาษาจีนด้วยแล้วก็ระบบการเล่นแม่งไม่เหมือนกับเกมทั่วไปด้วยครับเออเนี่ยแต่รู้ว่านี่คือเป็นการสลับเซตวิชาแล้วนี่กระบี่นี่กระบี่อะส่วนนี้น่าจะเป็น skill อะไรบางอย่างอ๋อเป็น skill เฉพาะของคลาสนั้นเพราะว่าพอผมกดปุ๊บมันจะเอากระบองออกมาเลยส่วนนี้ผมกดแล้วมันเป็นอะไรมันเป็นท่าอะไรบางอย่างเลยครับเป็นท่าแบบ fix อ่ะเออส่วนนี้ถ้าเพื่อนจะเล่นกระบี่คืออันนี้แล้วก็ชาร์จอ่ะนี่ชาร์จ ผมไม่แน่ใจมันใช้ skill ยังไงนะ คือแบบงงๆมาก แต่ที่รู้ตอนนี้คือมี mana ถ้าไม่มี mana เหมือนเราจะใช้เซตวิชาต่างๆไม่ได้เออ แล้วก็ชาร์จนี้ไม่รู้อะไรครับ ชาร์จแบบคืออะไรอ่ะ คือแบบ คือมันใช้ skill ยังไงเนี่ย คือแบบกูงงมาก เอาเป็นว่าเดี๋ยวกด quest แล้วกันเออ คือแบบ คือระบบต่อสู้ตอนเนี้ยผมมึนๆมาก เพราะว่าอย่างที่บอกไม่ได้เล่นมานาน แต่ว่าตอนที่ผมเล่นเอ่อไต้หวันแรกๆนะมันเกิดที่กลางเมืองนะครับ แล้วก็ยังไม่มีเซตวิชานะ เหมือนจะได้วิชาแรก ไม่ได้มีแบบสลับแบบนี้นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อันนี้มันเหมือนแบบ อันนี้มันเหมือนแบบมาครบเลย มาแบบให้ทุกเซตวิชามาเลยเออ อันนี้เป็นคร่าวๆนะ อันนี้ไม่รู้อะไรครับ กดๆไปอ่ะ
点选。
หน้าต่างนี้น่าจะเป็นเรื่องระบบการแบบปล่อย bot การฟาร์ม การเอา skill มาตั้งๆ เพื่อให้ bot มันตี auto นะ อันนี้เดาเลยนะ รู้เลยเพราะว่าเห็น ยู ไอ แบบน่าจะมีการวาง skill วางยาแน่นอน แต่ว่าปุ่มนี้คือการแบบน่าจะ config แบบ auto นะนี่อ่ะนะเห็นไหม
完成设置，点选储存，点选此处。
คือ config แบบ auto ไปก่อนครับ เพราะว่าตอนนี้เรายังแบบปรับอะไรมากไม่ได้ เรามาลองอ่ะ มันก็เลยแบบ ทำอะไรมากไม่ได้ เดี๋ยวรอภาษาไทยดีกว่า เดี๋ยวจะลองไปแยบๆในระบบภาษาไทยเผื่อจะเล่นสนุกขึ้นนะ แต่ตอนนี้ ความรู้สึกครั้งแรกที่ได้ลองเล่นคือรู้สึกงงๆมึนๆ เพราะว่าระบบมันใหม่ มันไม่เหมือนกับเกมทั่วๆไป แต่ว่าเป็นแนวแบบฟาร์มมอนตีมอนไปเรื่อยครับ รู้สึกนะครับ ตอนที่ผมไปเล่นเซิร์ฟไต้หวันแรกๆอ่ะ มันมีดันด้วย ผมรู้สึกมีบอสโลกด้วย เอาแบบง่ายๆนะครับ ให้เพื่อนๆนึกถึงเกมเมียโฟเออ แต่ว่ามันเป็นแนวจีนกำลังภายในบวกเทคโนโลยีแค่นั้น ระบบจะคล้ายๆกันประมาณนั้น เออ ส่วนนี้ระบบอะไรไม่รู้ เดี๋ยวผมลองกดดู น่าจะเป็น bot มั้ง ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แบบงงๆเหมือนกันเนี่ย เออ เนี่ย คือวิ่ง quest นี่ก็คือ quest หลักนะ รู้สึกน่าจะเป็นระบบ quest ก็วิ่งไปมีอะไรไม่รู้รอบๆ เหมือนเขาจะให้ของผมมาแบบ full มากเลยนะ ตอนลองมาเล่นเซิร์ฟนี้คือเหมือนแบบเขาน่าจะให้ผู้เล่นแบบได้เต็มที่เลยครับ เพราะว่าถ้าไปฟาร์มนู่นฟาร์มนี่อาจจะน่าเบื่อ ให้มาแบบเต็ม steam เลย คือแบบได้ทั้งวิชามาครบได้ทั้งอะไรมาครบ แต่ยังใช้ skill ไม่เป็นนะ ก็คือต้องงมๆไปก่อน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้องใช้ยังไง คือมันเหมือนวุ่นวายเหมือนกัน เนี่ยเหมือนชาร์จกำลังภายในแล้วยังไงอ่ะ ผมก็ไม่เข้าใจเนี่ย เดี๋ยวไปตีบอสเลยนะนี่ ตีไม่เข้าเลยครับเนี่ย คือแบบตีผมแรงมากนะ อือ อ่ะสักพักก็ warp กลับมาเมืองก่อน แล้วก็รู้สึกเมื่อกี้เหมือนตอนกำลังตีตีจอมันมืดๆนะ ผมว่ารู้สึกจะเกี่ยวกับอ่าตรงฟังก์ชันตรงนี้ ไม่แน่ใจว่าเป็น bot auto ไหม แล้วมันก็แบบรักษาพลังงานให้เราแบบ save จอเราก็คือหรี่ไฟเรา คือผมก็งงเหมือนกัน ระบบงงมากตอนนี้ คือสิ่งเดียวที่อยู่ในหัวหลังจากมาลองเล่นคือแม่งโคตรงง คือแบบต้องเรียนรู้เยอะมาก เพราะว่าอะไรแบบแปลกหมดเลยสำหรับเกมนี้นะ แต่ว่าน่าสนใจครับ น่ามาลอง น่าแบบน่าแบบน่าเรียนรู้ครับ เพราะว่าเกมอื่นๆมันก็ระบบแบบคล้ายๆกัน แบบเราเข้าไปปุ๊บเราก็รู้เลย แต่นี่คือเหมือนจะต้องมาเรียนรู้ใหม่สักหน่อยนะ เพราะว่าระบบแม่งอย่างงงมาก งงจริงๆ ใช้คำว่างงมาก อันนี้คือกดมั่วๆ โอ้โห ดูเป็นกราฟเป็นอะไร น่าจะแบบยุ่งยากเหมือนกันนะ คือความสนุกตอนนี้ผมยังไม่สามารถบอกเพื่อนๆได้ว่ามันจะสนุกประมาณไหน แต่รู้แค่อย่างเดียวนะ ตอนนี้คือระบบแม่งลึกมาก ต้องแบบใช้เวลาเรียนรู้ระดับหนึ่งอ่ะ ไม่ใช่แบบเข้ามาแล้วจะเฟี้ยวฟ้าวแบบสนุกเลย ผมคิดว่าแรกๆน่าจะเอื่อยๆก่อน แล้วก็อาจจะสนุกระหว่างกลางหรือว่าปลายๆนะ ตอนนี้คือของงมระบบก่อนระบบแบบอย่างงงครับ อ่ะ อันนี้ตอบคำถามก็มั่วๆไปครับ เน้นข้อแรกตลอด คือ gameplay ผมคิดว่าน่าจะประมาณนี้อาจจะไม่ได้ลงดงลงดันให้เพื่อนๆดู แล้วก็คิดว่าน่าจะไม่สอนระบบหรือไกด์อะไรนะครับ เพราะว่าผมก็งงเหมือนกันว่ามันเล่นยังไง แต่เดี๋ยวผมจะไปงมในเซิร์ฟไทยเออผมจะไปลองไอเนี้ยให้เข้าใจว่า gameplay มันอะ ถ้าดึงประสิทธิภาพเต็มๆอ่ะมันจะสนุกยังไงสนุกตรงไหนเออเดี๋ยวผมจะไปลองที่เซิร์ฟไทยแต่ว่าเซิร์ฟจีนคือบอกตรงๆว่าขี้เกียจแปลไปงมไปไปไปมันเหนื่อยแล้ว ดังนั้นอันนี้แค่มาลองระบบคร่าวๆแล้วก็ให้เพื่อนๆที่ชอบเสพแนวกำลังภายในได้รู้ว่าบรรยากาศเกมมันจะประมาณนี้แหละมันจะออกแนวๆแบบฟาร์มมอนเออสลับวิชาได้แบบหลากหลายเออไม่ยึดติดอาชีพไม่ยึดติดอะไรประมาณนี้คือเน้นแบบความหลากหลายในการต่อสู้อ่าเนี่ยเป็นแนวฟาร์มมอนแล้วก็ถ้ามันจอดำอันนี้ผมรู้สึกกดตรงนี้เหมือนจะจอแบบปกติแต่เพื่อนๆต้องตี skill เองนะเนี่ยอารมณ์เหมือนตรงเนี้ยมันคือ bot แต่ว่าอันนี้คือเพื่อนๆกด skill เองครับแล้วก็มีของ drop จากมอนนั้นเนี่ยนี่ของ drop จากมอนเออ แต่ผมใช้ skill ตรงนี้ไม่ได้ผมงงว่ะคือผมไม่รู้ว่าทำยังไงถึงจะใช้ skill ตรงนี้ได้อะเดี๋ยวผมลองกดนี้ อ่ะ อ่ะแล้วก็เนี่ยมีมอนให้ตีตามทางครับเนี่ยเพื่อนๆจะสลับเป็นดาบก็ได้ถ้าไม่ใช้กระบี่ดาบฟาดมอนไปแต่นี่คือรวบรวมพลังภายในนี่คืออะไรมันใช้ skill เอง auto เหรอคือนี่ผมงงมากเลยนะอ่ะแต่ว่าสายที่ผมเล่นน่าจะเป็นกระบี่ครับเพราะว่าผมเห็นเขาถือกระบี่แล้วมันเท่ดีครับเนี่ยมันถือปอกกระบี่นะไม่ใช่กระบี่สองมือนะเป็นปอกแล้วก็เป็นกระบี่ครับเนี่ยเออ แล้วก็กินยาได้นะนี่กินยานะแล้วก็นี่กิน mana ครับเนี่ยแต่งงเหมือนกันว่ามันเล่นยังไงเนี่ยอ่ะใช้กระบี่อ่ะกดนี้อ่ะชาร์จแล้วก็กดนี้ น่าจะเป็น skill มั้งสุ่ม skill มาเลย งงนะเนี่ยเออ เออถ้าเพื่อนๆกดตรงนี้มันก็จะ auto ตีมอนไปเรื่อยแต่ถ้าเพื่อนๆกดออกก็จะเป็นการควบคุมเองครับเนี่ยเออเป็นการแบบเล่นเองแต่ว่าถ้าไม่อยากเล่นเองก็กดนี้อารมณ์เป็นเกมแนว auto อ่ะปล่อยฟาร์มก็ได้เออแต่ว่าถ้าอยากเล่นเองก็กดนี้แล้วก็มากด skill มาอะไรประมาณนี้แต่ว่า skill ดูทรงแล้วเหมือนจะเป็นแนวฟาร์มนะเป็นแบบว่าไปเน้นทำวิชาทำสายมากกว่าไม่เน้นแบบว่า combo skill เท่าไหร่ถ้าดู gameplay นะตอนนี้นะเท่าที่ผมมาลองนะก็เอาตรงๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปลองเซิร์ฟไทยแล้วแล้วก็ใครที่เป็น เอฟ ซี หวงอี้ก็มาเสพบรรยากาศเสพเนื้อเรื่องได้ส่วนใครที่อยากลองอะไรใหม่ๆระบบใหม่ๆเดี๋ยวไปลองเซิร์ฟไทยกันรู้สึกว่าอาจจะ closed beta หรือเปิดให้เล่นแบบทดลองเร็วๆนี้นะสำหรับเซิร์ฟไทยนะครับก็น่าจะประมาณกลางๆเดือนหน้าเดือนธันวานี้เดี๋ยวอาจจะมีกำหนดการในรอบทดสอบแล้วก็เราไปเรียนรู้ระบบที่เป็นภาษาไทยดีกว่าเพราะว่าเกมนี้ถ้าแบบว่าผมเล่นไปแปลไปผมว่าผมตายก่อนคือแบบว่าระบบมันเยอะมากๆนะครับผมว่าผมจะไปเล่นเซิร์ฟไทยดีกว่าคือแบบให้มีภาษาไทยผมจะได้แบบเข้าใจระบบมันได้ง่ายยิ่งขึ้นก็คลิปนี้น่าจะประมาณนี้ครับเอาบรรยากาศของหวงอี้ก่อนที่จะเปิดเซิร์ฟไทยแล้วก็เปิดทดสอบให้เพื่อนๆแบบได้ดูบรรยากาศกันก่อนแล้วก็ เอฟ ซี หวงอี้ผมไม่รู้นะครับว่าจะถูกใจมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าเรื่องของเนื้อเรื่องเรื่องของบรรยากาศน่าจะถูกใจเออน่าจะมาเสพเนื้อเรื่องการเสพบรรยากาศการส่วนสายระบบเกมสายเล่นเกมน่าจะมางมกันครับเพราะเป็นระบบที่ใหม่มากแล้วก็เท่าที่เล่นมาแป๊บนึงนะกลิ่นอายความรู้สึกที่เข้ามาตอนแรกเลยก็คืออารมณ์เหมือน Age of Wushu เออหรือว่า Sword of Shadow ที่มีความหลากหลายของ skill ที่แบบว่าท่าต่างๆต้องไปเรียนรู้มาไม่จำกัดว่าจะเป็นอาชีพไหนไม่ fix อาชีพอะไรประมาณนี้โอเคครับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปเจอกันเซิร์ฟไทยก็ไปก่อนครับบ๊ายบายแล้วเราไปเจอกันเซิร์ฟไทยไปลองระบบใหม่กันไปลองเกมใหม่กันสำหรับเพื่อนๆที่ชอบแนวกำลังภายในนะเพราะว่านานๆทีจะมีแบบ เกมจีนหรือว่าบรรยากาศกำลังภายในมาเปิดกัน เพราะว่าแนวนี้มันไม่ค่อยมีมาบ่อยเท่าไหร่ก็แบบชนกลุ่มน้อยอ่ะแต่ว่านานๆทีบริษัทไทยเขาจะเอามาแปลภาษามาทำภาษาไทยเอามาเปิดแล้วก็เดี๋ยวลองไปทดลองกันครับไปเสพกันว่ามันถูกใจหรือเปล่ามันสนุกหรือเปล่าไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ Serv ไทยครับโอเคไปแล้วบ๊ายบาย